ต้องบอกได้เลยว่าตัวของผมเองนะครับสสพิษณุพลธีนะครับซึ่งรับผิดชอบ เขตหก จังหวัดปทุมธานีประกอบด้วยอำเภอหนองเสือแล้วก็อำเภอคลองหลวงแล้วก็อำเภอธัญบุรีนะครับวันนี้ ผมเองได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับจากพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอหนองเสือโดยเฉพาะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับได้ร้องเรียนผ่านมายังทางท่านนายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอหนองเสือท่านสมชายตรีนาวงศ์นะครับเกี่ยวกับ ผักตบชวานะครับที่ ขึ้นอยู่เต็มคลองนะครับบริเวณอำเภอหนองเสือไม่ว่าจะเป็นคลองสิบ คลองสิบสองนะครับแล้วก็ณบริเวณนี้คือสกัดห้าตรงนี้นะครับแล้วก็คลองสิบสามนะครับผมเองก็ได้ประสานไปกับ ท่านผอนะครับชุติมันนะครับผอชลประทานรังสิตเหนือนะครับเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับในอำเภอหนองเสือเพื่อที่จะนะครับนำงบประมาณนะครับแล้วก็ ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับลงมาในพื้นที่ อำเภอหนองเสือนะครับทำให้ พี่น้องประชาชนนั้นนะครับที่เป็นผู้เกษตรกรนะครับได้ ใช้น้ำแล้วก็ไม่ขวางทางน้ำนะครับเพื่อความสะดวกสบายของพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราเองทุกๆคนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายอำเภอท่านนายกนะครับท่านท่านผอชุติมันนะครับแล้วก็ ทางชลประทานรังสิตเหนือทุกคนนั้นได้ลงมาดูพื้นที่นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับผมผมนายชุติมันต์ สุนพามครับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรังสิตเหนือครับก็ได้รับการประสานจากท่านสสแล้วก็ท่านนายอำเภอหนองเสือว่าตอนนี้ เอ่อมีผักมีวัชพืชมากในคลองต่างๆในพื้นที่นะครับก็ได้รับงบประมาณมาก็ดำเนินการกำจัดวัชพืช คลองแยกหนึ่งขวาคลองสิบคลองสิบสองเนี่ยครับคลองลาดผักขวงนะครับก็ก็ดำเนินการเพื่อจะได้บริหารการจัดการการน้ำได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็ท้องถิ่นโดยท่านนายอำเภอเนี่ยก็ติดต่อติดติดตามตลอดครับมีอำเภอต้องขอขอกราบขอบพระคุณแล้วก็นายอำเภอมากครับว่าตรงไหนมีปัญหาอะไรก็ได้ได้ประสานตลอดครับไม่เคยทิ้งไม่เคยหนีไปไหนครับแล้วก็ท่านสสก็ให้ความร่วมมืออนุเคราะห์กับพวกผมเป็นอย่างดีขอบพระคุณมากครับ
ไอ้ตัวนี้มันเชื่อมอะไรไหมน้ำใน เออเดินทะลุน้ำใน
ตอนนี้เราอยู่ช่องนี้
อันนี้อันนี้ประตูอยู่ตรงนี้ประตูกลางคลองอยู่นี่
ครับ
ที่มีประตูกั้นนะ อ่าประตูกั้นกลางคลอง อีกตัวอยู่ตรงนี้อยู่หลังแล้ว อีกตัวตัวนี้อยู่ตรงนี้ ที่ล็อกลงน้ำมันลงมาเลย อันนี้ไม่ถึงธัญญาใช่ไหมไม่ถึงถึงครับถึงธัญญา
ถึงถึงสนามรักเลยนะ
ตั้งแต่นพรัตน์ให้ประตูนู้นเลยนะตั้งแต่นพนพรัตน์ถึงคลองรังสิตเลยฮะ
ใช่ครับ
แต่ช่วงนู้นไม่ค่อยเลอะ เราใช้เวลานาน แต่คลองมันเล็กครับ ช่วงๆแล้วก็
คลองสามสาม
ก็ดีใจมากค่ะ ที่ท่านสสก็นายอำเภอแล้วก็
ชลประทานใช่ไหม
ชลประทาน ที่มาลอกคลองเอาเรือโป๊ะมาลอกคลองให้สวยสะอาดนะคะ
อือฮึ
ขอบคุณไปยังสสด้วยนะคะ
อือฮึ
นายอำเภอด้วยค่ะ
อือฮึ
และกรมชลประทานด้วยนะคะ คลองสวยงามมากเลยค่ะคลองที่สองค่ะ
มีคลองสะอาดมากเลย
ปีหน้าก็มีหลายคลองนะครับที่ตั้งงบไปให้ครับ